พี่คะ DAMA วีซ่ามันคืออะไรได้ยินมาทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ยแล้วการทำ DAMA เนี่ยทำไปเพื่ออะไรหลายๆคนยังสงสัยอยู่มันแล้วมันดียังไงอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็จะมาสรุปรวมข้อมูลที่น่าสนใจให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ เอมี่จาก iMigration นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาคุยถึงเรื่อง DAMA นะคะ หลายๆคนถามเข้ามาว่า พี่คะ DAMA วีซ่ามันคืออะไรได้ยินมาทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ย วันนี้ก็จะมาสรุปรวมข้อมูลที่น่าสนใจให้ฟังนะคะ DAMA ก็คือ Designated Area Migration Agreement นะคะ เป็นเหมือน Labor Agreement ประเภทหนึ่งที่ทาง Immigration เนี่ยจัดทำพิเศษกับทางรัฐต่างๆ ในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็จะมีหลายๆรัฐหรือว่าหลายๆเขตเลยที่ทำ agreement ตรงนี้สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ การทำ DAMA เป็น agreement เพื่อผลประโยชน์หรือว่าช่วยเหลือนายจ้างผู้ประกอบการในเขตที่อยู่ regional area ต่างๆนะคะที่ขาดแคลนแรงงานต้องการที่จะว่าจ้างแรงงานต่างชาติเนี่ยก็เลยทำ agreement นี้ขึ้นมาเพื่อที่ผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างในเขตเหล่านั้นเนี่ยจะหาพนักงานหรือว่าลูกจ้างที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาทำงานได้ เพื่อที่จะมา fulfill แรงงานที่ shortage ตรงนั้นไปนะคะมันจะมีวีซ่าสามประเภทนะคะที่จะอยู่ในกลุ่ม DAMA นี้ก็คือเป็นวีซ่า สี่แปดสอง Skills in Demand นะคะแล้วก็เป็นวีซ่า หนึ่งแปดหก Employer Nominated Scheme นะคะแล้วก็ สี่เก้าสี่ ที่จะเป็น Skill Employer Sponsor Regional นะคะก็จะมีทั้งสามวีซ่า สี่แปดสอง หนึ่งแปดหก แล้วก็ สี่เก้าสี่ ที่จะมาดูได้สำหรับปัจจุบันนี้นะมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม เขตที่ได้บรรลุข้อตกลงตรงนี้ไปนะคะก็จะมีทั่วประเทศออสเตรเลียมันจะมี list อยู่ในเว็บไซต์ของ Immigration นะคะเหมือนกับทาง New South Wales จะมีอยู่แค่เขตเดียวหรือว่า Queensland จะมีอยู่แค่เขตเดียวแต่ทั้งรัฐ South Australia Western Australia แล้วก็ Northern Territory เนี่ยน่าสนใจมากคนที่อยู่ในรัฐนั้นทั้งรัฐไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกของรัฐนั้นทำ DAMA ได้เหมือนกันนะคะแล้วการทำ DAMA เนี่ยทำไปเพื่ออะไรหลายๆคนยังสงสัยอยู่มันแล้วมันดียังไงอะไรเงี้ยค่ะข้อดีของมันก็คือมันมีสิทธิพิเศษหรือว่า concession ที่นอกเหนือจากวีซ่าปกติธรรมดาที่จะมีให้นะคะ concession ก็แตกต่างกันไปในแต่ละเขตขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเขตนั้นเนี่ยเขาไปเจรจากับทาง immigration ว่าเขาต้องการสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะคะรัฐนั้นเขตนั้นต้องการขอสิทธิพิเศษทางด้าน list อาชีพหรือว่า occupation อะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดอันดับหนึ่งของการที่คนจะยื่น DAMA นะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขตนั้นๆทำอะไรอย่างเช่น Western Australia เนี่ยมีพนักงานเหมืองอะไรเป็นหลักอะค่ะก็สามารถที่จะไปเจรจากับ immigration ได้ว่าฉันขอมีสิทธิพิเศษ DAMA ตรงเนี้ยก็คือให้กับพนักงานเหมืองหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเขาก็สปอนเซอร์มาเลยสิบคนยี่สิบคนร้อยคนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเมื่อที่มาทำงานในเหมืองซึ่งอาชีพก็จะมีหลากหลายกันไปเป็น cook เป็น cleaner เป็น helper อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะถูกสปอนเซอร์เข้ามาทำงานในเหมืองตรงนั้นได้นะคะหลักๆก็คือ concession ของ DAMA หนึ่งคืออาชีพอย่างที่บอกไปว่ามันจะนอกเหนือจาก ซี โซ ปกติสมมติว่าการที่เราจะสปอนเซอร์วีซ่า สี่ สี่แปดสอง ปกติแล้วนะคะ ผู้สมัครหรือว่านายจ้างก็ต้องไปพลิกดูว่าเอ๊ะแล้วอาชีพของเราที่จะสปอนเซอร์เนี่ยอยู่ใน ซีโซ หรือเปล่า แต่ว่าของ DAMA เนี่ยมันไม่ต้องไปดู ซีโซ มันจะมี list อาชีพพิเศษของมันด้วยตัวเองอันนึง ซึ่ง list พิเศษเนี่ยมันก็จะยาวหลากหลายมากกว่า ซีโซ เลย มันขึ้นอยู่กับว่าเขตนั้นนะขาดแคลนอาชีพอะไรบ้าง เช่นบางเขตเนี่ยผู้สมัครต้องการอาชีพเป็นพิเศษแม้แต่ truck driver เป็น barista เป็น restaurant manager cafe worker เป็น receptionist อะไรก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยที่นายจ้างก็สามารถทำสปอนเซอร์ได้เพราะว่าขาดแคลนจริงๆนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจข้อหนึ่งของการที่ทำ DAMA concession อีกอันนึงที่น่าสนใจคือเป็น English concession พยายามแล้วสอบภาษาอังกฤษยังไงก็ไม่ได้ห้าสักทีหรือว่ายังไงก็ไม่ได้หกสักทีที่จะยื่น หนึ่งแปดหก ได้นะคะ แต่ว่า DAMA ในเขตพิเศษต่างๆเนี่ยจะลดหย่อนจากการสอบ ไอ เอล ที เอส ห้า เนี่ยเป็น สี่จุดห้า หรือว่า หก เอาแค่ ห้า แล้วแต่เขตนะคะ มันต้องไปดูว่า DAMA เขตไหน แล้วก็อาชีพที่เรากำลังจะขอเนี่ยมันมีสิทธิพิเศษอะไรบ้าง เพราะว่าแต่ละรัฐก็จะแตกต่างกัน หรือแต่ละ list ก็จะแตกต่างกัน แต่ละอาชีพก็จะอาจจะมี concession ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องไปดูเช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือค่าแรง ค่าแรงปัจจุบันเนี่ยสำหรับขั้นต่ำที่จะสปอนเซอร์วีซ่า สี่แปดสอง อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบห้า เหรียญต่อปีนะคะ แต่ว่าถ้าคุณจะถูกสปอนเซอร์ under DAMA เนี่ยคุณสามารถที่จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ concession ได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกๆอาชีพเนาะขึ้นอยู่กับเขตเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามารถที่จะขอ concession ในเรื่องค่าแรงตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันทำให้นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าแรงที่สูงมาก ไม่ต้องจ่ายค่าแรงถึง เจ็ดหมื่นหกพัน ก็ได้ตอนนี้ ฉะนั้นต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าช่วยนายจ้างได้มากพอสมควรนะคะ อีก concession หนึ่งที่น่าสนใจก็คืออายุเหมือนกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยเรารู้กันอยู่ว่าวีซ่า สี่แปดสอง เนี่ยไม่มีข้อจำกัดทางด้านอายุ คุณจะอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ หกสิบห้า สามารถสมัครวีซ่า สี่แปดสอง ได้ แต่ว่าถ้าเราจะสมัคร พี อาร์ หนึ่งแปดหก คุณต้องสมัครก่อนที่คุณจะอายุ สี่สิบห้า ฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนจะ สี่สิบห้า แล้วก็คือจะยื่นไม่ทัน ถ้าในกรณีที่ยื่นไม่ทันเนี่ยต้องกลับมาขอ DAMA หนึ่งแปดหก เท่านั้นนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ เขตเนี่ยจะบอกว่าสามารถขอ หนึ่งแปดหก ได้ up to fifty-five years old นะคะ ฉะนั้นอายุจะ ห้าสิบห้า แล้วก็ยังได้ ฉะนั้นเรามีเวลาอีก สิบ ปีที่เราจะไปหานายจ้างในเขตต่าง ๆ เหล่านั้นอะไรเงี้ยถ้าอยู่ในเมืองแล้วแบบเอาเรายื่นไม่ทันแล้วเราก็ออกไปนอกเมืองเพื่อที่จะไปหานายจ้างเหล่านั้นได้นะคะ ต่อมาสุดท้ายก็คือเป็น work experience concession นะคะ มันจะช่วยลดหย่อนประสบการณ์ทำงานของผู้สมัครค่ะ ปัจจุบันนี้ก็คือผู้สมัครจะต้องมีประสบการณ์ทำงาน full time หนึ่ง ปี หรือว่า สิบสอง เดือนนะคะ ถ้าเป็น part time ก็เป็น สอง ปี แต่ว่าใน DAMA ในหลาย ๆ เขตเนี่ยจะเขาจะดูแค่ หนึ่ง ปี part time ก็ได้ หนึ่ง ปี ยี่สิบ ชั่วโมง up ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าบางเขตอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำฉะนั้นมันจะทำให้ผู้สมัครเนี่ยสามารถสมัครวีซ่าตัวนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือคิดว่า DAMA สี่แปดสอง ตอนนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าเราทำให้กับหลาย ๆ รัฐอาชีพที่ทำตอนนี้เป็นหลักอาจจะเป็นทั้งบาริสต้าแล้วก็ restaurant manager ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ restaurant manager ไม่สามารถที่จะยื่นขอวีซ่า สี่แปดสอง ธรรมดาได้แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน ซีโซ แล้ว แต่ว่ายังทำได้อยู่ในเขต regional ก็คือจะเป็น Western Australia หรือ South Australia เนี่ยทางรัฐยังทำได้อยู่นะคะ ถ้าใครทำงานอยู่ในรัฐนั้นๆแล้วสนใจที่จะทำ DAMA ตรงนี้นะคะ ก็ติดต่อกันมาได้นะคะ คิดว่ายังมีช่องทางที่จะพาไปถึง พี อาร์ ได้อยู่ดีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ถ้าสนใจมีคำถามอะไรก็ใส่ลงมาข้างล่างนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ